ก็โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ ผม One Magic นะครับ Magic โอเค ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวไพ่ตัวนี้นะครับ Bicycle KARNIVAL Inferno นะครับ ก็ตรงนี้ก็เขียนว่า Carnival Inferno Playing Card นะครับ ก็ข้างๆกล่องก็สวยนะครับCarnival ก็ อันนี้จะไม่มีบาร์โค้ดนะครับ เห็นแล้วเปล่า จะไม่มีบาร์โค้ดมันจะ ไม่รู้เพราะอะไร แต่ข้างหลังมันจะเป็นเหมือนมีไพ่อยู่นะครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไร ตามจริงจะมีสติกเกอร์โพดำนะครับ แต่ผมดึงมาไว้ตรงนี้ นี่ก็หลังไพ่สวยมาก ตอนแรกผมนึกว่าเขาเอาไพ่มาใส่ไว้ข้างหลังนะ ที่ผมซื้อมาชอบหลังไพ่มัน ก็โอเคเดี๋ยวแกะออกมาก่อนเลย แกะออกมาปุ๊บได้อะไรมาบ้าง กล่องขาวๆเลยนะครับ ไม่มีอะไร ก็โอเคเปิดมาเราก็จะเจออันนี้อะไรครับ BBM ครับไพ่ BBM ข้างหลังก็เป็นหัวกะโหลก สวยนะครับ ก็ดีไซน์มา BBM นี่ไม่ใช่ BlackBerry นะครับ มันเป็น ไพ่โฆษณาย่อมาจาก Big Buy Media ก็โอเค ต้องไม่ต้องรีวิวอะไรมากไพ่โฆษณา งั้นเรามาดูอันนี้ครับ ไพ่หน้าเปล่า Blank Face Card นะครับ ใบหลายบาทเลยนะครับเนี่ย เคลือบน้ำยามาอย่างดี มันเดี๋ยว Blank Face Card นี่ถ้าใครแบบไม่มีตังค์ซื้อ หรือว่ามันไม่มีแบบแถมมาในเด็คเนี่ย เดี๋ยวผมจะสอนวิธีทำแล้วกันนะครับ ก็โอเค Blank Face Card นี่สามารถเอาไว้เล่นกลต่อได้แน่นอน ก็โอเค เดี๋ยวมาดู ในส่วนของโจ๊กเกอร์กันบ้าง โจ๊กเกอร์นี่ จะเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นโจ๊กเกอร์ไม่มีเขา อันนี้จะเป็นโจ๊กเกอร์มีเขา นั่นก็คือAngel อันนี้ก็เป็น Devil นะครับ หรือปีศาจกับเทวดาครับ ก็สวยนะครับ ดีไซน์มาสวยมาก ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดู เอสี่ใบ ดูเอสี่ใบเลย ก็ดีไซน์มาสวยมากนะครับ เอทโพดำจะมีเหมือนรูปหัวกะโหลกอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เห็นป่ะครับ เป็นหัวกะโหลกตรงกลาง ทุกดอกนะครับ ดีไซน์มาสวยมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววางนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูไพ่กรอบนะฮะ 1 2 ก็มาดูในส่วนของคิงกันก่อนเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ โพธิ์ดำที่ถือหอกนะครับ ก็นี่ครับจัดว่าตาของคิงนี่จะเป็นตาดวงตาเป็นสีแดงเพราะมันเป็นลายนรกครับ ก็ถือหอก ผมเป็นแฟนแมนยูอยู่แล้วด้วยครับ ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยผมชอบมากเลย ก็จะเหมือนกันในส่วนของแหม่มกับแจ็คนะครับ ก็ถือหอกเหมือนกัน โอเค แจ็คอยู่นี่อีกใบหนึ่ง สวยมากครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราให้ดูนะไพ่ไวๆนะครับ ก็สวยดีนะครับ เป็นลายนรกนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดไปดูในช่วง ความสามารถของมันกันนะครับ โอเคครับ ก็ตัดมาในช่วงความสามารถของไพ่นะว่า มันจะทำยังไงได้มั่ง ก่อนอื่นเลยดูการปล่อยไพ่ครับ ก็โอเคปล่อยได้ดีไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าไพ่ค่อนข้างจะแข็งแล้ว ติดมือ ลื่นแล้วลื่นด้วย ก็โอเค เดี๋ยวมาดูการตัดไพ่ ก็โอเค ติดมือ โอเคเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูการแฟนกันมั่ง แต่ว่าผมยังทำไม่ค่อยเป็นนะครับ การแฟนก็จะเป็น หน้าตาอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ มั่วๆไปก็ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็หน้าตาก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูการแฟนจากข้างหน้ามั้งครับ ผมก็มั่วๆไป สวยก็ไม่สวยก็ไม่ นะครับ ก็จะเป็นอะไรหน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูการแฟนมือเดียวกันบ้างครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง เอ้ย ว่าจะเป็นยังหน้าตายังไง ก็ยังทำไม่ค่อยเป็นครับ อุ้ย โอ้เย็ดโด้ ทำไม่เป็นไพ่ยังออกมาอย่างนี้เลย ก็โอเคครับ หน้าตาจะเป็นอะไรประมาณนี้ ผมก็ยังทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็โอเค เดี๋ยวดูการกรีดไพ่นิดนึง โอ้ สวยสวย เดี๋ยวดูกรีดแบบตรงๆมั้ง นะครับ สวยป่ะ ดูนี่ครับ หยิบไพ่ออกมาใบหนึ่ง เดี๋ยวเคลียร์ขึ้นมานิดนึง ปึ๊บ พลิกไพ่กลับมาครับปึ๊บ สนุกดีครับโอ้โหไม่ใช่เรื่องแล้วเนี่ย ไม่ใช่ละเก็บโอเคเดี๋ยว ก็การสปริงไพ่ผมก็ยังทำไม่เป็นนะครับผมกลัวไพ่มันจะเสีย ก็ถ้าซื้อสนใจไพ่ตัวนี้นะครับ ลิงก์ Amazing Magic Shop จะอยู่ใต้ด้านล่างนะครับตรงกล่องคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ดูในเคสนี้เป็น 8 นะครับ โอเคเดี๋ยวรับรองว่าดีแน่นอนนะครับ โอเคเขย่าสักทีนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับมายากล ใครที่สนใจไพ่อันนี้ลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตรงกล่องคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับหรือ description box นะครับ ก็ท้ายสุดนี้ก็จะไม่พูดอะไรมากขอ ขอบคุณพวกคุณที่ เป็น subscribe ของผมอยู่แล้ว สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างเหมือนเดิมตรง description box นะครับตรงกล่องคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็ เดี๋ยวดูกันได้ ไพ่ตัวนี้นี่สินค้าใกล้หมดแล้วนะครับ สนใจยังไงก็ติดต่อผมก่อนเลยนะครับ โอ้สวยมากเลยสนใจนี่รีบเลยนะครับ ก็โอเคครับ ก็สนใจก็รีบนิดนึงเพราะว่าของก็มีจำนวนจำกัดนะครับราคาก็ถูกมากๆนะครับ สนใจก็ต้องรีบกันนิดนึง ก็โอเคเดี๋ยว จะลงการแสดงมายากล หรือสอนด้วยก็ได้นะครับแล้วแต่ คลิปหน้านะครับ ก็โอเคครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามในคลิปนี้ครับ